สงสัยต้องรออีกนานครับเพื่อนๆเพราะว่า ทั้งหมดแปดแบงค์ตอนนี้ก็ประชุมเสร็จไปสี่แบงค์นะครับ อืม แบตจะหมดก่อนหรือเปล่า แค่นั้นแหละครับ ทุกคนก็เข้าใจนะทุกคนก็จดจ่อนะครับ สื่อ สื่อทุกคนเนี่ยนะครับก็เฝ้าก็เฝ้ารอนะครับ เฝ้ารอที่จะแถลงข่าวกัน นะครับแต่ว่าก็เข้าใจว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับก็เลยต้องรอกัน นะครับ อืม แต่ปัญหาคือ แบตผมเนี่ยจะพอหรือเปล่า ตอนนี้นะครับ อืม เนี่ยเข้ามากันเยอะเลย เนี่ยเข้าเข้ามากันเยอะมากเลย ก็ตอนนี้รัฐมนตรีคลังกำลัง ครับ เดี๋ยวตอบคำถามคอมเมนต์นิดนึงนะครับ คือมันเป็นข่าว เศรษฐกิจนะครับเป็นข่าวใหญ่ เศรษฐกิจเกี่ยวกับนโยบายของภาครัฐนะครับ ก็ตอนนี้กำลังประชุมกันทั้งแปดแบงค์นะว่าเราจะวาง เราจะวางรากฐานวางระบบการเงินกันอย่างไรนะครับเพราะตอนนี้จะบอกว่า ประเทศเรามีประสบปัญหาหลายๆอย่างนะครับในด้านการเงินการคลังนะ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของทรัมป์ที่เกี่ยวกับ มาตรการภาษีส่งผลให้ ส่งออกได้รับผลกระทบนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็กำลังประชุมกันนะครับทั้งหมดแปดแบงค์ที่มากันนะครับ ผู้บริหารแปดแบงค์พาณิชย์เนี่ยมาตรงนี้นะครับ <coughs> ตอนนี้เพิ่งเสร็จไปสี่แบงค์นะครับว่าจะวางมาตรการยังไง นะครับ เหลืออีกสี่แบงค์ซึ่งก็ ก็อาจจะนานนะครับผมก็คิดว่านานนะแต่พวกเราก็รอกันนะครับว่า รัฐมนตรีคลัง จะออกมาแบบไหน คือภาพรวมประเทศตอนนี้ต้องบอกว่ามัน มันค่อนข้างมีปัญหานะครับแต่อย่างที่ผมบอก ผมเคยออกคลิปไว้คลิปนึงว่าเศรษฐกิจดีไม่ดียังไงอ่ะประชาชนก็ต้องดิ้น ประชาชนก็ต้องสู้ใช่ไหมครับ มันเหมือนกับ เรา เราไม่มีทางเลือกอ่ะ ใช่ป่ะ มันเหมือนกับเราไม่มีทางเลือกหรือเปล่าเรา ถูกมัดมือชกหรือเปล่าแต่แต่ถ้าเราไม่สู้เราไม่ดิ้น คุณจะทำยังไงอ่ะ มันก็ต้องดิ้นมันก็ต้องสู้ถูกไหมครับ มันกระทบกันหมดเนี่ยผม เดินนะเดินไปตามตามห้างตามร้านตามตลาดนัดตามอะไรเนี่ยก็สำรวจอยู่เขาก็บอกว่ามันเงียบ ก็จะยอมว่าส่วนหนึ่งที่เงียบมันมาจากการค้าขายออนไลน์นะครับหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะแต่ทีนี้เนี่ยมันมีอะไรไหมที่จะกระตุ้นนะครับกระตุ้นให้มันดีขึ้นไปกว่านี้เนี่ย นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาแล้วนะครับโอเคครับผม โทษ โทษนะครับ ครับโทษนะครับ
ฉันต้องอยู่ตรงนี้
ได้ไม่งั้นไม่ได้ยินเสียงแน่
ฉันต้องอยู่ตรงนี้
ทำไมไม่รู้จักแทงด้วยกันอยู่แทงบาคาร่าด้วยกันอยู่ เข้าตรงไหนก่อน
ครับขอ ขออนุญาตสรุปเลยดีไหมครับ
ขอสรุปเลยค่ะ
ครับ ก็ก็สืบเนื่องจากที่ ที่เอ่อ คงจะเข้าใจว่าทั่วโลกมีปัญหาหมดนะครับเรื่องนโยบายของทรัมป์ นะครับแล้วก็มันก็มาซ้อนกับปัญหาเดิมที่เรากำลังแก้อยู่ ไม่ว่าจะหนี้ครัวเรือนการเติมเงินใหม่สู่ระบบนะครับ เมื่อมาวันนี้ก็เลยมีคุยคุยกันนะแบงก์ภาครัฐก็มาหมดผมก็เราจะหาโอกาสจะคุยกับแบงก์เอกชนด้วยนะครับ สำหรับแบงก์รัฐเนี่ยวันนี้ผมได้ให้นโยบายไปว่าการเกิดปัญหาเนี่ยจะเกิดออกมาในแง่ที่ผลกระทบน้อย หรือปานกลางหรือมาก เราต้องคิดในเชิงของว่าถ้ามากล่ะ นะครับดังนั้นก็เลยให้เพราะนั้นคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือใครครับคือผู้ส่งออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้ส่งออกที่ส่งไปอเมริกา ส่งไปที่อื่นอาจจะได้บ้างนะอาจจะไม่เท่าอันที่สองก็คือ เอส เอ็ม อี ที่ทำงานต่อเนื่องกับผู้ส่งออก เพราะว่าทำงานส่งให้นะครับก็ได้รับผลกระทบด้วยเมื่อผู้ส่งออกเกิดปัญหานะครับ เอส เอ็ม อี ก็จะมีปัญหา กลุ่มที่สามคือกลุ่ม พนักงานหรือคนทำงานหรือเอาซอร์สหรือรับจ้างกับพวกนี้อันนี้เราขอเป็นเฟสที่สองขอไปดูเฟสที่หนึ่งก่อนที่เป็น organization ทีนี้ในกลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะมีการแก้ปัญหาที่ต่างกัน ให้ไปนะเพื่อให้เขาได้ตัวเลขบางคนก็จะผมขอตัวเลขก่อนว่าเขาเตรียมเงินไว้เท่าไหร่ บางกลุ่มก็ขอเตรียมนโยบายไว้ก่อนอย่างยกตัวอย่างเช่นนะฮะออมสินเนี่ยมีลูกค้ากลุ่มที่เรียกว่าเป็นผู้ส่งออกอยู่แล้ว ตั้งแต่วันจันทร์นี้เราจะไม่นั่นเลยนะครับคนที่ส่งออกไปเนี่ยวันนี้ถ้าเขาเริ่มมีผลกระทบเข้ามาติดต่อเนี่ยออมสินวงเงินยังไม่เยอะนะผมเราขอดูก่อนว่าเท่าไหร่ เตรียมเท่าที่ออมสินมีเงินอยู่ก็จะอาจจะช่วยลดดอกเบี้ยให้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เลยในช่วงนี้ สำหรับคนที่ส่งออก นะครับแต่ว่าเม็ดเงินมีเท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คงจะต้องดูก่อนว่าว่ารับได้เท่าไหร่ซึ่งเราก็ต้องประเมินสถานการณ์ด้วยว่าเพราะว่ายังไม่ได้รับผลกระทบทีเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับเรื่องอื่นๆแน่นอนครับ ทำอยู่แล้วก็อาจจะทำให้เข้มข้นขึ้นก็คือเมื่อเป็นอย่างนี้ก็อาจจะต้องเติมเม็ดเงินสู่ระบบสำหรับออมสิน นะครับออมสินมักจะทำโครงการที่เรียกว่าให้ soft loan วิธีให้ soft loan เนี่ยวงเงินครั้งหนึ่งก็จะเป็นแสนล้าน อาจจะมองที่แสนล้านก็คือใครจะเอาเงินแสนล้านไปบริหารให้ดอกเบี้ยจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนให้เฉยๆนะครับเช่นภาษาบัตรการเงินรับไปแล้วไปปล่อยสินเชื่อในกลุ่ม export ที่ต้องการสมมติเที่ยวนี้เราทำอย่างนั้นนะครับเรากำลังวางแผนอยู่ว่าว่าควรจะเป็นเท่าไหร่อันที่สองบางส่วนถ้าเป็นที่ได้มาเนี่ยออมสินก็มาปล่อยในมาตรการนี้ปล่อยด้วยตัวเองหรือให้คนอื่นปล่อยนะครับอันนี้ก็ส่วนออมสินส่วนธนาคารอื่นนะครับเช่นเอ่อ Exim Exim อันนี้เราให้โจทย์นะครับเพราะว่า Exim เนี่ยมีลูกค้าที่ที่เป็นผู้ส่งออกอยู่ สามพัน กว่ารายที่อยู่ภายใต้ Exim เอ่อไม่ใช่ว่าเราดูเฉพาะ Exim อย่างเดียวนะแบงก์พาณิชย์วันนี้เนี่ยธนาคารประเทศไทยก็ให้โจทย์ไปแล้ว คนส่งออกเนี่ยให้ไปดูเลยแบงก์ที่ปล่อยสินเชื่อผู้ส่งออก exporter เนี่ยมีผลกระทบเท่าไหร่ในรูปแบบใดให้เอารวบรวมมาแล้วมาคุยกันอันนี้เอาส่วนของ Exim ก่อนนี่เราให้โจทย์ไปไว้ว่าแน่นอนคนส่งออกเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่ามีปัญหาส่งออกได้ตามปกติก็จบไป ถ้าส่งออกแล้วสะดุดแล้วต้องหยุดชั่วคราวมันจะมีสองอย่างนะหยุดชั่วคราวแบบสั้นๆหยุดชั่วคราวแบบยาวหน่อยหรือหยุดเลย อันนั้นถ้าหยุดชั่วคราวเนี่ยก็ต้องประเมินผลก่อนว่าถ้าหยุดชั่วคราวทันทีสิ่งที่ขาดคืออะไรครับ ขาดสภาพคล่อง ของที่จะส่งออกหยุดชั่วคราวก่อนเพราะนั้นของก็จะติดอยู่ในสินค้าติดอยู่ในรูปอะไรก็แล้วแต่พวกนี้เราจะต้องเตรียมเงินแปลว่าเขาขาดสภาพคล่อง ปกติของพวกนี้เราจะให้เขาหมุนไปเรื่อย ทุกสามเดือนทุกหกเดือนให้หมุนไปเรื่อยวันนี้เราก็เตรียมว่าถ้าขาดชั่วคราวมีมาตรการเงินเท่าไหร่ที่ให้เขาหมุนได้ อันที่สองในส่วนนี้เนี่ยเขาเคยจ่ายดอกเบี้ยอยู่คิดเท่าเดิมไม่ได้หรอกถ้าให้หมุนแล้วลดได้ไหมสมมติเคยเก็บอยู่เท่าไหร่ลดลงไปถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เคยเก็บได้ไหมตั้งโจทย์แล้วไปเอาตัวเลขมาให้ผมดูซิแล้วท่านไปดูประชุมคณะกรรมการช่วยกันดูซิว่าลดในสิ่งเหล่านี้แล้วมันได้ผลไหมเท่าไหร่นี่คือเรื่องที่หนึ่งอันที่สองอย่าลืมว่าเราจะครบเก้าสิบวันเนี่ยนะครับก็ประมาณสักวันที่กรกฎาคมวันที่เก้าเงี้ยเราไม่ต้องไปรอถึงวันที่เก้าแล้วครับ ถ้าเรือวิ่งออกไปสักวันที่ วันที่สิบมิถุนาสมมติแปดมิถุนาสิบมิถุนามันใช้เวลาเดือนหนึ่งเดินทางไปถึงอเมริกา พอไปถึงที่นู่นมันถึงวันที่เก้าเนี่ยถ้าจะตกลงไม่ได้มันก็อาจจะมีปัญหา หนึ่งเข้าได้แล้วจ่ายภาษีมากเพราะว่าผู้ซื้อจ่ายหรือเข้าไม่ได้สินค้าค้างอย่างเงี้ยจะเกิดยังไงถ้าต้องเรียกลูกค้ามาทั้งหมดคนที่ส่งไปในช่วงอย่างเงี้ยให้ดูว่าท่านจะเกิดปัญหาอะไรเอามาคุยกัน นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาทั้งหมดนี้จะอยู่ที่ใครครับที่ลูกค้าผู้คนที่ทำที่ส่งออกเขาต้องเอาข้อมูลของเขามาพวก packing credit ต่างๆเหล่านี้มานั่งคุยกับแบงค์แบงค์วันนี้ต้องเปิดอะไรครับเปิดแผนกที่เรียกอย่าเรียกว่าคลินิกเลยอ่ะเปิดห้องหมอเลยนั่งเรียกเขามาคุยเลยแต่ละรายนะครับเพื่อจะคุยว่าปัญหาของใครคืออะไร งานก็ต้องทำหนักหน่อยอันนี้ก็คือสิ่งที่ให้โจทย์หลักๆไปในวันนี้ก่อนนะครับในการที่จะไปปัญหา แต่เดี๋ยวก็จะมีการประชุมในวันนี้เพื่อจะมาดูทีว่าแต่ละแบงค์ได้เตรียมตัวไว้ดีแค่ไหน ครับ
สรุปสรุปมาตรการทั้งหมดของของของทุกแบงค์ได้ได้เมื่อไหร่ก่อนเข้าสู่ครม
อ๋อมาตรการพวกนี้บางอันเนี่ย <laughs> คืออย่างนี้ครับ ถ้า <coughs> กระทรวงเขาสามารถทำได้เลยในตัวเขาเพราะเขาแข็งแรงพอ ก็เขาก็ทำได้เลยแต่ถ้ามาตรการเขาทำแล้วเนี่ยขาหนึ่งช่วยลูกค้าขาหนึ่งก็ต้องการเงินทุนไม่มีเงินทุนน่าจะต้องการเงินจากรัฐบาลในรูปใดก็แล้วแต่อาจจะซอฟต์โลนอย่างนั้นนะรีบบอกเราซะเราจะต้องเตรียมเงินให้ในวิธีใดวิธีหนึ่งแล้วก็เอาเข้าครม ให้ก็แล้วแต่
เท่า เท่าที่คุยคุยคุยน่าจะต้องมีเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลวงเงินเท่าไหร่
ก็ก็ก็ต้องรอนี่ครับวันนี้ให้โจทย์โยนมาแล้วให้เป็นทำการบ้านให้ละเอียด
เจ็ดแบงก์อะค่ะเจ็ดแบงก์
ไม่ไม่ใช่บอกว่าแค่แค่มีปัญหาต้องบอกเลยมีปัญหาใครกลุ่มไหนเรียกเขามาคุยแล้วเพราะลูกค้าวันนี้ก็อยากคุยจริงไหม
อ่า
คนไหนที่ที่ที่ยืมเงินอยู่ก็อยากจะคุยกับแบงค์นั้นน่ะนะก็ให้เปิดรับเลยคุยเอาปัญหามาวาง
ต้องส่งกันบ้านกี่วันคะ
จะคุยกันอีก
เดี๋ยวแบงค์ก็ต้องไปทำงานครับผู้บริหารต้องรับโจทย์ไปทำงาน
สัป
ต้องส่งกันบ้านให้รัฐมนตรีเท่าไหร่
ก็ก็ก็
รอบหน้าคุยเมื่อ
ยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับไม่เป็นไร
ให้ให้เวลาสักอาทิตย์หนึ่งสองสัปดาห์
วีคหน้าน่าจะได้คุยกันรอบสองไหมคะ
ก็ก็ควรจะเอาปัญหาเบื้องต้นมาประมาณเงินเบื้องต้นมาแล้วเมื่อทำรายละเอียดอย่างน้อยเราให้เห็นก่อนว่าไซส์ประมาณเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นภายในก็ต้องไปทำให้มันชัดเจนขึ้น แล้วสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเรื่อยขนาดของเงินอาจจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับเขาต้องทำขึ้นตลอด
จะกระทบกำไรนะคะ
อ๋อแน่นอนนะเวลาทำเนี่ยมันก็มีสองวิธีมันต้องกระทบกำไรแน่นอนนะครับเวลากระทบกำไรเนี่ยมันก็มีสองวิธีเนื่องจากเป็นแบงก์รัฐเนี่ยเราให้นโยบายแล้วแบงก์รัฐเนี่ยเนื่องจากแบงก์โดยทั่วไปที่ผ่านมาเนี่ยกำไรใช้ได้ นั้นแบงก์รัฐเนี่ยเราให้นโยบายไปแล้วไม่ต้องให้กำไรเยอะมากให้กำไรน้อยหน่อย วันนี้แบงก์ออมสินนี่กำไรเคยเยอะนะนี่ลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สมมติกำไรถ้ารู้หายไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หายหายเลยนะอันนี้แบงก์รับเองพนักงานบอกไม่มีปัญหาส่วนหนึ่งที่รับไม่ไหวเพราะมันเยอะส่งมาเข้ากรมเราหาเงินให้ก็วิธีก็ก็เป็นอย่างนั้นครับ
Soft loan ของออมสินนี่ก็คือวงวงเก่าใช่ไหมแสนล้าน
อ๋อวงเก่ายังอยู่แต่ใช้ไปเยอะแล้วไงใช้ไปเยอะแล้วเราอาจจะให้วงนั้นต่อไปหรือไม่หยุดเลยเพราะถ้าคนไม่มาแล้วก็เริ่มใหม่เลย
อีกแสนล้าน
ก็อย่างนั้นแหละครับ
กำไรเท่าไหร่คะเพื่อจะมาทำตรงนี้
โอ้ก็เดี๋ยวคำนวณก่อนนะถ้าผมคำนวณได้ก็เอาลูกคิดมาหน่อยลูกคิด
มีเพดานให้ไหมครับ
ท่านคะพูดถึงเศรษฐกิจที่สะดุดสองปีหน่อย
มีเพดานไหมครับว่าจะ ลดกำไรลงได้
โอ้
แบงก์ละเท่าไหร่
ลดในระดับที่เขายังดูแล้วเขายังแข็งแรงได้ เวลาจะดูว่าลดไปแล้วเนี่ยก็คือแบงก์ยังแข็งแรงไหมเพราะว่าเรื่องที่หนึ่งเลยฮะความน่ากลัวที่สุดก็คือว่าแบงก์ต้องแข็งแรง
ท่านคะที่พูดว่าเศรษฐกิจจะต้องสะดุดอีกสองปี
ส่วนของแบงก์เอกชนจะใช้วิธีการเดียวกัน
ก็ก็ต้องขอความร่วมมือกัน
ค่ะท่านคะที่พูดว่าเศรษฐกิจจะต้องสะดุดไปอีกสองปีอะค่ะอยากให้ท่านขยาย
ก็ก็เราต้องต้องคาดเดาไม่มีใครเดาได้นี่เขาเรียกว่าวิธีบริหารไปข้างหน้า ภาษาเขาเรียกว่าบริหารความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ประเมินว่ามันมีกี่แนวทางเบากลางหนักหนักมากอย่างเงี้ยนะแล้วก็ต้องมีการทำแล้วก็มอนิเตอร์ตลอดเวลาดูตลอด
ค่ะ สองปีที่ว่านี่มองในระดับ worst case หรือว่ายังไง
คือคือพูดง่ายๆเลยนะครับผมก็มองแบบกลางๆอ่ะเวลามันเกิดปัญหามันสะดุดหมดทั่วโลกอ่ะเพราะวันนี้ทุกคนก็หันเหลียนขวางนะ เตรียมตัวกันไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่ นะ ยังหาคำตอบไม่ค่อยจะได้เลยนะครับทุกคนแต่รู้ว่ามันสะดุดแต่ในแง่ของเราเนี่ยเราคิดว่าเราถ้าเข้าที่เนี่ยเราจะสะดุดไม่นานหรอก เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราตอบโจทย์เข้าไปห้าเรื่องเนี่ย หนึ่งเรายินดีเป็นคู่ค้า ไอ้ของอะไรที่เราเคยซื้อ เราจะซื้อจากคุณค่าราคาคุณ ถูกกว่าที่อื่นหรือแข่งขันได้ สองต้องเป็นของที่เราขาดอยู่ สามของที่เราขาดอยู่เนี่ยเรามีความต้องการที่จะขยายกำลังผลิตเพื่อส่งออกจะได้ซื้อเยอะขึ้นอ่านี่คืออันที่หนึ่งอันที่สองของที่เคยซื้อจากที่อื่นสามารถซื้อจากท่านได้ไหมถ้าซื้อจากท่านได้ราคาถูกกว่าไหมเอาถูกกว่าเอา อย่างเงี้ยเราเผอิญนะมาจับมาแล้วมันมีสินค้าหลายตัวที่แมทกันได้
ที่ประเมินว่าจะสะดุดนะคะคาดว่าจะเกิด recession ไหมคะกังวลไหมว่ามันจะเกิด
โอ้แหมผมอย่าเพิ่งไปเดาอย่างนั้นเลยครับนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าผมตอนนี้เช้าๆตื่นมาต้องดูท่านทำทุกวัน ว่าท่านพูดอะไรบ้างนะครับทุกคนก็เฝ้าติดตามไม่มีไม่มีผู้รู้คนไหนจะเดาได้นะครับเราก็ต้องเดาในหลายๆสถานะนะครับวันนี้ก็คือ ตื่นตัวให้มากที่สุด
ท่านที่ครับแสนล้านพอแล้วครับเพราะว่าบอร์ดส่งออกลงไปสหรัฐเยอะกว่านี้แล้วก็ภาคภาคเอกชนก็บอก
ก็ยังไม่รู้ไงยังไม่รู้
ต้องเติม
แปดล้านนี่เป็นผู้ดาวไว้ก่อน
มันยังมีแบงก์อื่นอีกอะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ต้องคุยกับทางประเทศไทยเพราะว่าทางประเทศไทยเนี่ยก็ต้องไปรวบรวมลักษณะอย่างนี้กับแบงก์ไทยครับกับแบงก์พาณิชย์มาคุยโจทย์มาเอาโจทย์อย่างนี้มาถูกไหมครับ
เท่าที่ดูหน้าตักของแต่ละแบงค์นี่เป็นยังไงคะที่จะให้เรา
แบงก์แห่งแบงก์พาณิชย์เขาใหญ่อยู่แล้วนะครับ ห้าอันดับแรกใหญ่เบ้อเร่อเลย
แบงค์รัฐ ยังไงต่อคะ <laughs>
ก็เขาใหญ่อยู่แล้วเขาทำได้
มองหน้าหนูยังไงต่อ
คือคืออย่างนี้ฮะ
ยังไงต่อ
เขาก็วิธีช่วยมันก็คงคล้ายๆกับที่เราช่วยแหละนะแต่ถามว่าเขาทำได้ไหมผมบอกว่าน่าจะทำได้ด้วยเหตุผลธรรมการแบงก์เอกชนห้ารายแรกเนี่ยใหญ่ใหญ่กว่าแบงก์ออมสินนะ ใหญ่กว่าแบงก์ออมสินนี่ยังช่วยได้เยอะเลยข้อที่สองที่ผ่านมาแบงก์พาณิชย์นี่แข็งแรงไหม เห็นไหมท่านให้คำตอบหมดอ่ะคนแข็งแรงก็ต้องมีแรงช่วยได้เยอะ
กำไรเยอะ กำไรเยอะ
ถามเขาแล้ว
แต่เขาจะเขาเขาจะโอเคนะ
ถามแบงค์พาณิชย์แล้ว
กำไรเขาจะลด
ก็เดี๋ยวท่านช่วยพูดเขาก็ลดเอง
อันนี้ถามแล้ว แบงค์พาณิชย์
เขามุ่งกับไร
ต้องต้อง
เอาไปไหน
ให้เวลาเขาคิดบ้างนะครับ โจทย์มันมันไม่เล็กครับ
นอกจากแบงก์
อะไรอีกทีนะ
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
จะมีมาตรการอื่นนอกจาก
อ๋อเรื่องเรื่องการตุ้นอย่างนี้พอเรามีปัญหาอย่างนี้เราแก้ปัญหาไปไม่ใช่ว่าเราก็นั่งมุ่งจะทำเรื่องนี้ในแง่ของประเทศไทยผมก็ต้องเดินหน้าต่อเพราะเราเคยพูดว่าเรามี จี ดี พี เคยโตขึ้นมาจาก หนึ่งจุดเก้า เป็น สองจุดห้า ผมก็มีความตั้งใจจะผลักให้มันเกินสามถึงแม้ตัวนี้จะมาสะดุด เราก็ต้องผลักให้ได้ว่ามันไปเท่าไหร่ก็ต้องให้มันขึ้นไปให้ได้มาตรการนั้นมีแน่นอนนะเพราะว่าก่อนมานี่ผมก็นั่งทำงานเรื่องนี้ครึ่งวันเช้า ทั้งครึ่งวันนะเพื่อจะทำอะไรที่มันขนาดที่เรียกว่าทำให้มัน กระเตื้องขึ้นมาให้ได้ครับ
ในสไลด์มีอสังหา ในในในสไลด์มี
อ๋อแน่นอนนะคือคืออย่างนี้ครับปกติเราดูเรื่องส่งออกนี้ การท่องเที่ยวกับอสังหาเนี่ยผมอยากกระแถมไปสองงาน เพราะอสังหาเนี่ยมักจะเป็นอุตสาหกรรมที่ว่าเวลาเกิดปัญหาแล้วเนี่ยมันแก้ยาก มันมันยืดเยื้อมันกระทบคนเยอะเราก็ไม่อยากให้มันเกิดปัญหาเข้าไป สำหรับท่องเที่ยวเนี่ยมันยังเป็นเครื่องจักรอยู่ถ้าเผื่อมันมีปัญหามันแผ่วเราก็ต้องทำอะไรให้มันไม่แผ่วมาก ก็จะดูเรื่องท่องเที่ยวคู่กันนะโอเคครับขอบคุณครับ
ได้วันประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือยัง
เกือบได้ได้แล้วได้แล้ว
ได้เมื่อไหร่
ทั้งคลิปทั้งไลฟ์สด เอาคุณส่งเลย
จะยื่นให้หนู
โอ้ เธอที่ฉันสับสนว่ะ นี่นี่อยู่นี่ เออนี่เราจะปิดแล้วจะปิดแล้วเนี่ยโอเคอันอันนี้แนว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 ตั้งนะ ครับก็เสร็จจากงานแถลงข่าวไปแล้วนะครับ ในฐานะที่เราเป็นนักข่าวเศรษฐกิจด้วยกันเนี่ยเรามองว่าตอนนี้หนักไหมเศรษฐกิจเราเนี่ย
หนักครับ เพราะว่า เอ่อ ค่ายาปากแพงคนก็หาหากินลำบาก และอีกอย่างคือ ส่งออกมันก็จะไม่โตเท่าไหร่
ใช่
นะ
ที่น่าเป็นห่วงคือท่องเที่ยวเลยตอนเนี้ย
มันก็
ปกติถ้าเกิดส่งออกไม่โอเคอ่ะท่องเที่ยวยัง ช่วยตอนนี้จีนไม่มาด้วย ครับผมก็ อยากจะบอกสั้นๆนะ สู้ต่อไปครับ เศรษฐกิจดีหรือไม่ดีก็ต้องสู้ต่อไป ใช่ไหมครับโอเคครับผมแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับโอเคครับผมโอกาสหน้าเราก็คงได้พบกันอีก นะครับสวัสดีครับ